สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะวันนี้พามาดูต้นใหญ่ๆนะที่บำรุงถึงนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็ต้นนี้ก็ออกน้อยออกน้อยมากครับ สวนผมก็หน้าตาย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ แต่ให้ดูว่าถ้าเราบำรุงถึงนะฮะ ใส่ปุ๋ยทางดินด้วยพ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นด้วยนะ ผลลัพธ์ที่ออกมาดีดีมากครับดีมากคุ้มนะฮะยางเนี่ย จะแพงอยู่ สามถึงสี่ ปีแหละครับโดยวัฏจักรของอายุยางที่จะกรีดได้เจ็ดปี ถ้ามันเริ่มแพงปีนี้นะฮะก็นับไปเลยครับ สามถึงสี่ ปีอาจจะฟุกถึงห้าปีก็ได้นะครับที่มันจะราคาดีประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าส่วนหนึ่งก็โค่นไปปลูก พืชอย่างอื่นมาพอสมควรแล้วนะครับปลูกทุเรียนบ้างปลูกปาล์มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือหรือโค่นตัดไม้ขายบ้างนะฮะเพราะว่ายางแก่ยางไม่ออก บางคดบางต้นก็สวนยางหน้าตายไม่ออก ก็โค่นนะฮะก็มีนะฮะ ปลูกใหม่ก็มีนะครับก็เยอะนะฮะโค่นปลูกใหม่ก็เยอะ แต่จริงๆแล้วถ้ารู้ความลับตรงนี้นะฮะความลับที่ต้นยาง หน้าตายต้นยางหน้าตายหรือต้นยางใหญ่ๆที่มันไม่ค่อยออกนะบำรุงให้ถึงครับ ทางดินแล้วก็ทางลำต้นด้วยน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น หรือแม้กระทั่งหมักเองก็ได้นะครับแต่ว่าแต่ละสูตรมันก็อาจจะช้าไวก็ไม่เหมือนกันนะฮะใช้ทางลัดก็ได้นะครับ ของอาจารย์ต้นก็ขายไม่แพงนะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะฮะ นี่ฮะหมักเองมันก็อาจจะจุลินทรีย์หรือการหมักระยะเวลาอาจจะ อาจจะใช้เวลาในการหมักนานนะฮะแต่ละสูตรของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ซื้อไปใช้ก็ถือว่าดีครับประหยัดเวลาของท่านได้นะฮะขวดหนึ่งสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผม เนี่ยฮะสำหรับอาจารย์ต้นเนี่ยดูน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นแล้วก็จะเกิดไฟนะฮะเนี่ยนะ ยางต้นนี้ใหญ่มากนะครับ พอดีไม่มีดาราหน้ากล้องให้โอบนะฮะ ดู สภาพก็เป็นยางสอยนะฮะยางสอยเราก็รู้กันอยู่ว่าข้างล่างมันไม่มีน้ำแล้ว ต้องสอยเอาน้ำข้างบนนะฮะ ถ้าต้นใหญ่ๆเนี่ย อาจารย์ต้นชอบมากนะฮะ เพราะถ้าบำรุงดีๆ เขาจะให้ผลตอบแทนเราได้ดีมากนะครับผม เนี่ยต้นนี้ใหญ่มากนะฮะแล้วหน้าตายด้วย บำรุงไปเถอะครับ ปุ๋ยคอกปีละหนึ่งครั้งนะฮะปุ๋ยเคมี ปีละ สองถึงสาม ครั้งนะฮะต้นฝนกลางฝนปลายฝนนะฮะถ้วยในนี้คือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ เนี่ยครับพรุ่งนี้ก็ไปไม่ใช่พรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับไปขายวันนี้ เนี่ยต้นอันนี้ต้นแบบ อย่างต้นเนี้ยสภาพแย่อย่างเงี้ย เอฟ ซี ว่ามันจะมีน้ำยางไหมล่ะ ต้นนี้ไม่ใหญ่มากนะฮะ สภาพอย่างนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าจะมีน้ำยางไหม เนี่ยแวบแป่ม น้ำยางมาจากไหนล่ะ เนี่ย เห็นไหม สภาพก็ต้องหาที่กรีดเอาอ่ะนี่ ไม้นะครับเนี่ยเนี่ยแล้วน้ำยางมาได้ไงมีพื้นที่แค่นี้นั่นแปลว่า พ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นมันลำเลียงน้ำยางมาได้ฮะน้ำยางมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม พ่นแล้วก็เพิ่มจำนวนท่อน้ำยางตรงนี้มันก็ลำเลียงมาได้เนี่ยเนี่ยดู ใช้เลยครับมันไม่ได้แพงอะไร ขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะฮะตรงไหนที่มันที่เรียบๆแล้วก็เจาะกรีดเอานะครับเนี่ย ดูสภาพดิครับ เป็นสวนอื่นโค่นแล้วครับ มาดูคลิปอาจารย์ต้นแล้วมันจะได้มีไฟนะฮะดูยางสอยนะฮะเมื่อก่อน มันไม่มีน้ำยางไงครับ <laughs> แรกๆอ่ะ <laughs> โอ้ ซื้อไปใช้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับสวัสดีครับ ดูดูสภาพ